ครับอาจารย์น่าจะได้ฟังคุณทักษิณเนี่ยได้ปราศัยหรือว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวานนี้ที่อุดรนะครับมีการพูดถึงเรื่องของการผลักดันกฎหมายนะครับพูดถึงเรื่องของมาตรา 112 จริงๆแล้วนอกจากเจตนาที่จะ สร้างคะแนนนิยมให้กับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ลงเลือกตั้งนายกอบจ.แล้วเนี่ยอาจารย์ยังมองเจตนาหรือว่านัยยะที่มันแฝงอยู่อะไรบ้างครับ
ครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงจุดยืนทางการเมืองนะครับแล้วก็เป็นการแสดงถึงทัศนคติทางการเมืองนะฮะซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการพุ่งเป้านะครับโดยตรงไปที่ตัวพรรคประชาชนนะครับหรือว่าอดีตก็คือพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่ามีนโยบายหรือว่าแนวทางทางการเมืองนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คงจะเป็น
ครับ ครับ
สิ่งที่ทางคุณทักษิณก็ต้องการที่จะพุ่งเป้าไปตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในสนาม ของการเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การเลือกนายกอบจ.นะครับ
ครับ
แต่นั่นจะรวมไปถึงในอนาคตนะซึ่งมีการเลือกสสนะครับในหลายพื้นที่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ได้เชียร์ให้กับทางพรรคประชาชนนะครับหรือว่าอดีตก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยไปไม่น้อยเลยนะครับในพื้นที่หลักๆในภาคอีสานนั่นเองครับ
ครับ ครับอย่างในพื้นที่อุดรเนี่ยครับก็แน่นอนถ้าเรายึดจากโพลตอนนี้ ผู้สมัครของทางประชาชนเนี่ยอาจจะมีคะแนนนำอยู่นะครับทางผู้สมัครของเพื่อไทยนี่เป็นเหตุผลที่
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยต้องหยิบยกเรื่อง112นะขึ้นมาพูดไหมเพราะถือว่าเป็นจุดเป็นจุดตายของพรรคประชาชนเขาเลยนะครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเหตุผลเดียวเท่านั้นนะครับที่มีการจับเอาประเด็นเรื่องมาตรา
ครับ
112 ขึ้นมาแต่ก็คงจะไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องของแนวทางของทางพรรคประชาชนด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับภาพของการเลือกตั้งที่รออยู่ข้างหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสนะครับที่ท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องมาตรา 112 เนี่ยจะกลายเป็น จุดอ่อนนะครับของทางพรรคประชาชน ในสนามเลือกตั้งสสก็ได้นะครับแต่ว่าในสนามเลือกอบจเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดนั้นเนี่ยก็คงต้อง มีการพูดในภาพใหญ่นะครับแล้วก็การปราศัยบนเวทีเนี่ยเราเห็นว่าแทบไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการเมืองในท้องถิ่นเลยสักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดถึงตัวประเด็น แล้วก็เรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวพรรคแล้วก็การเมืองระดับชาติมากกว่าครับ
ครับอาจารย์ปกตินักการเมืองเขาจะ <coughs> ยิ่งโดยเวทีแบบนี้นะครับปกตินักการเมืองจะเลี่ยงไม่ไปพุ่งเป้าปะทะกับคู่แข่งมากนักไม่เอ่ยชื่อตรงๆแต่คุณทักษิณเนี่ยพูดชื่อพรรคประชาชนออกมาตรงๆคุณทักษิณมีเจตนาที่จะ
ครับ
เดินกลยุทธ์เคลื่อนหมากอะไรครับในมุมมองอาจารย์ถึงได้เปิดหน้าแรกแบบนี้
ผมว่าสไตล์ของคุณทักษิณเองนะครับก็เป็นยุทธศาสตร์ในลักษณะเชิงรุกนะครับแล้วก็สไตล์คุณทักษิณก็จะต้องการบรรลุเป้าหมายนะครับ
อืม
แล้วก็มุ่งไปสู่เรื่องของชัยชนะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้เนี่ย ทางพรรคประชาชนเองก็ไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นะดังนั้นเนี่ยการที่จะไป พูดพาดพิงนะครับต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบในความสัมพันธ์ทางการเมือง
อืม
เหมือนกับในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งยังต้อง
ครับ
อยู่ร่วมกันหรือว่าทำงานร่วมกันอะไรกันอีกระยะใหญ่ๆเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณทักษิณก็เลยพุ่งเป้านะครับไปที่พรรคประชาชนเนี่ยนะครับโดยตรง
ครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านนะครับแล้วก็คะแนนเสียงของพรรคประชาชนกับทางเพื่อไทยเนี่ยก็เรียกว่าไล่เลี่ยกันนะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะครับดังนั้นเนี่ยจึงพุ่งเป้านะครับไปที่พรรคประชาชนอย่างชัดเจนครับ
อืม ครับ ครับอาจารย์ครับการลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของคุณทักษิณในครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนเขาวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยเทหมดหน้าตักแล้วนะครับต้องลงมาเปิดหน้าต้องลงมาเล่นเองในสนามเลยอาจารย์มองผลของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ในทางการเมืองเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อสนามเลือกตั้งท้องถิ่นบ้างรวมไปถึงสนามเลือกตั้งใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของทางเพื่อไทยและตอนนี้หลายๆพรรคการเมืองก็มีการปักธงแล้วก็แบ่งพื้นที่แบ่งเค้กกันไปนะครับ
ครับการลงพื้นที่ของคุณทักษิณนั้นเนี่ยก็คงมีนัยยะสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คงเป็นผลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับฐานคะแนนเสียงความนิยมของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับคืออบจ.ที่
อืม ครับ อืม
กำลังจะมาถึงไม่กี่วันนะครับหรือแม้กระทั่งในระยะถัดไปก็คือการเลือกตั้งสสนะซึ่ง
ครับ อา
ก็อีกสักประมาณ2ปีนะครับ2ปีกว่าๆประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือการกระชับพื้นที่นะครับในการทำงานของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสานเอง
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับผู้คนในเพื่อไทยนะไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งครั้งหนึ่งเดินออกไปจากพรรคนะครับเพื่อดึงกลับเข้ามาสู่พรรค
อืม อืม
หรือว่าคนซึ่งอาจจะ เรียกว่ายังมีโอกาสนะที่จะขยับเขยื้อนออกจากพรรคได้นะก็จะเรียกว่าคุณทักษิณก็จะไปเป็นแม่เหล็กเพื่อกระชับพื้นที่คนเหล่านี้นะครับในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับตัวพรรคด้วยนอกจากคะแนนนิยมนะซึ่งเป็นปัจจัยประการแรกแล้วครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ที่ผ่านมาในการเลือกตั้งนายกอบจนะครับรอบที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะลงในนามพรรคหรือว่าจะแค่ใส่เสื้อสี
อืม
เฉยๆเนี่ยแต่ผู้สมัครที่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับค่ายอุดมการณ์ความคิดแบบพรรคก้าวไกลพรรคประชาชน ต้องประสบความพ่ายแพ้ต่อบ้านใหญ่ต่อเนื่องทีนี้พอในพื้นที่ภาคอีสานอย่างอุดรธานีคุณทักษิณต้องลงไปเองเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่าถ้าคุณทักษิณไม่ไปรอบนี้พรรคประชาชนมีลุ้นถึงขั้นชนะเลยหรือเปล่าครับ
ผมก็ยังไม่คิดว่าพรรคประชาชนจะชนะได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างจากการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยหลายอย่างเลย
อืม
ครับ
ประการแรกเลยคือเรื่องของกติกานะครับกติกาในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตนะเพราะนั้นเนี่ยด้วยกติกาตรงนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าผู้ใช้สิทธิ์นะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็อยู่ประมาณ
อืม
60% นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในตัวเลขตรงนี้นะครับมานับตั้งแต่อดีตเนี่ยไปถึงแม้กระทั่งการเลือกตั้งท้องถิ่นในปัจจุบัน
อืม
ดังนั้นพอตัวเลขของผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมีไม่มากนักมันก็ไปสัมพันธ์กับปัจจัยประการที่2นะครับก็คือคะแนนเสียงจัดตั้งนะครับซึ่งคะแนนเสียงจัดตั้งเนี่ยในการเลือกตั้งท้องถิ่นก็มาจากหลากหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ในชุมชนท้องถิ่นนะครับอาจจะปัจจัยทั้งในเรื่องของเครือข่ายทางคะแนนเสียงนะครับที่เรียกว่าระบบหัวคะแนน
ครับ
หรือปัจจัยจากเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมในพื้นที่ สัญญาในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับทั้งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นผลสำคัญนะครับต่อการเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเป้าหมายนะครับหรือเป้าประสงค์ของผู้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยในการเลือกตั้งท้องถิ่นกับระดับชาติก็ต่างกันครับ
อืม
เพราะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเป้าหมายของคนก็คือต้องการ เลือกตั้งเพื่อที่จะหาคนมาแก้ปัญหานะครับให้กับผู้คนในชุมชนท้องถิ่นเป็นหลักนะฮะ
อืม
ในขณะที่ระดับชาติเนี่ยเป้าหมายในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับภาพใหญ่ด้วยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องนโยบายนะครับเรื่องจุดยืนทิศทางการเมืองต่างๆนะครับแล้วก็แคนดิเดตนายกนะครับของพรรคอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนอกจากปัจจัยเฉพาะตัวบุคคลในเขตพื้นที่นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ด้วยหลากหลายปัจจัยเหล่านี้นะจึงเห็นได้ว่าแม้เราจะบอกว่าพรรคประชาชนนะครับหรืออดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้งใหญ่ระดับชาติเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาจะประสบความสำเร็จในท้องถิ่นด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้คือส่วนใหญ่ส่วนการที่คุณทักษิณลงไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยเฉพาะหน้านะครับ
อา
อืม
เท่านั้นเองครับ
อืมครับแสดงว่าอาจารย์เชื่อในทฤษฎี
ครับ
การเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นกับสนามใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นการเมืองคู่ขนานกันทีนี้อาจารย์ถือว่าเป็นงานหยัก งานหนักงานใหญ่ของเพื่อไทยของคุณทักษิณไหมครับสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจในครั้งนี้เพราะว่านอกจากจะต้องไปสู้กับกระแสของทางพรรคประชาชนแล้วอาจจะต้องไปสู้กับทางค่ายสีน้ำเงินอย่างภูมิใจไทยที่เขาก็มุ่งหวังเขาก็คาดหวังเหมือนกันกับเวทีนี้ครับ
ครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นงานใหญ่ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วในฐานะที่เป็นแชมป์เก่านะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าครองเก้าอี้อบจของอุดรธานีเนี่ยมายาวนานนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็ในอดีตเนี่ยก็เรียกว่าการเลือกตั้งสสยกจังหวัดที่อุดรธานีก็เกินมาแล้ว และดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นงานใหญ่และเป็นงานหนักครับของทางพรรคเพื่อไทยนะที่จะต้องรักษาเก้าอี้ตรงนี้ไว้ได้นะครับคือถ้ารักษาไว้ได้ต้องบอกว่าก็เท่าทุนนะแต่ว่าถ้ารักษาไม่ได้เนี่ยเรียกว่าขาดทุนหนักเลย
ครับ อืม อืม
นะแล้วก็จะต้องเกิดมีถามอะไรที่ตามมาเยอะนะครับแล้วตรง
ครับ
อืม
นี้เนี่ยอุดรธานีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดใหญ่ในภาคอีสานนะครับแล้วก็เป็นฐานที่มั่นที่สำคัญของเพื่อไทย
อืม
ครับ
ถ้าตรึงไว้ไม่ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับตรงนี้จะโดมิโนนะครับไปสู่พื้นที่อื่นๆนะครับในภาคอีสานด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เรียกว่าไม่สามารถแพ้ได้นะครับในสนาม
ครับ
อืม
อาจารย์ครับสุดท้ายครับเรามีโอกาสจะได้เห็นพรรคเพื่อไทยใช้กลยุทธ์เดียวกันกับพรรคก้าวไกลในอดีตไหมครับนั่นก็คือ คุณธนาธรอยู่นอกสภาคุณพิธาอยู่ในสภา งานนี้คุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในทำเนียบคุณทักษิณอยู่นอกทำเนียบขับเคลื่อนงานคู่ขนานเป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นอยู่แล้วครับแล้วก็ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงมีการวางยุทธศาสตร์ลักษณะนี้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะซึ่งยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยที่เป็นสองขาคู่ขนานเนี่ย
อืม
มีมาตั้งแต่สมัยที่เราเห็นเรื่องของครอบครัวเพื่อไทย
ครับ
ครับ
กับพรรคเพื่อไทยนะครับในการเลือกตั้ง
อืม
ในปี 256 นะครับแต่เพราะตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็เป็นยุทธศาสตร์คู่ขนานระหว่างการเมือง ในสภากับการเมืองนอกสภาของพรรคนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คงจะเรียกว่าแบ่งกันเดินนะครับในส่วนของท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ว่าไปในงานการเมืองที่เป็นทางการการขับเคลื่อนนโยบายในฐานะรัฐบาล ในการสร้างผลงานต่างๆลงทั้งในระดับชาติหรือระดับพื้นที่นะครับในขณะที่ด้านหนึ่งคู่ขนานไปก็จะเป็นบทบาทหน้าที่นะครับของ บุคคลซึ่งอยู่นอกสภาแต่อาจจะนำขบวนโดยคุณทักษิณต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ข้อจำกัดมันน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
อย่างเช่นในกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ห้ามเลยนะกับการที่จะลงไปช่วยหาเสียงนะครับเดียวกันเขาจะห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยซ้ำแต่ว่าห้ามใช้หน้าที่นะครับในการที่จะไปสร้างนะครับผลได้ผลเสียหรือประโยชน์ให้กับผู้สมัครหรือกลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่ง แต่ว่าเห็นได้ว่าการไม่มีตำแหน่งเนี่ยมันกลายเป็น
อืม
โอกาสนะครับก็มากกว่าด้วยซ้ำไปครับในการที่จะเคลื่อนไหวหรือทำงานในการเมืองตรงนี้ครับ
ครับ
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 นะ
เอาละครับช่วงนี้รบกวนอาจารย์ยุทธพรเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับดีครับ